สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายจ๋าเจอเต่าเรามาดูเต่ากันนะคะ เบิ่งเด้อเพื่อนๆพอ กวนเพิ่นบ่ได้เด้อ้าปากกะวอเลยเด้ นี่ เอ๊ะ ย่อยเพิ่นอ้าปาก เขาก็ยังเด็กอยู่นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เราจะให้อาหารเขานะคะ เงียบเข้ามือละคักแล้วเนาะ ตัวกระเปียกหนึ่งเพื่อนๆว้าว ตัวเปียกหนึ่งนะคะเต่าน้อย เต่าน้อยนะคะเพื่อนๆมาหายายจ๋าวันที่15น้องหมาบาลูเจอ น้องลูเจอ ตัวน้อยๆหนึ่งเพื่อนๆนิดเดียว รอบก่อนที่ยายจ๋าปล่อยใหญ่กว่านี้อีก จะมาให้โชคยายจ๋าหรือเปล่าเหรอ กระปิ๊บ ถ้าเราจับตรงข้างเพื่อก็จะอ้าปากนะเพื่อนๆบ่อยากเห็นอะไรบ่กล้องยายจ๋าบ่โฟกัส ว้าบ้าบ้าบ้าป้าจ๋ากลัว เขาก็กลัว เขาก็กลัวเหมือนกันนะเพื่อนๆ เขาก็หิวแล้วกินผักบุ้งไหมเนาะ กินผักบุ้งหรือกินผลไม้ลูก นี่นะคะเพื่อนๆจะเอามาให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันเนาะคะนี่ตัวกระจี๊ดหนึ่งเพื่อนๆนะ นิดจริงๆดูหัวแม่โป้ยายจ๋ากับเต่านะคะนี่ มือยายจ๋าปิดนิดเดียว เบิ่งดูนี่ เต่าน้อย นี่ ยายจ๋าเก็บเกี่ยวมาฝากเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวยายจ๋าก็จะปล่อยไปนะคะเพื่อนๆขอให้โชคมาร่ำรวยในวันที่16นะคะบ๊ายบาย